โรงเรียน Samakkhi Ratbamrung ยินดีต้อนรับคณะกรรมการสำนักงานกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวัน ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียน Samakkhi Ratbamrung ตั้งอยู่เลขที่ 150 หมู่ที่ 4 ตำบลแกลง อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง ภายใต้การบริหารงานของนางณัฐพร หิรัญมาศ ผู้อำนวยการโรงเรียน Samakkhi Ratbamrung มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 18 คน โรงเรียน Samakkhi Ratbamrung เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2568 มีนักเรียนทั้งหมด 241 คน โครงการสร้างความเท่าเทียมด้านโภชนาการสำหรับนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ กิจกรรมสนับสนุน เพื่อแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการของนักเรียน ผอม เตี้ย ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา เป็นเงิน 26,000 บาท นักเรียนจำนวนไม่น้อยยังประสบปัญหาภาวะทุพโภชนาการ ทั้งผอมและเตี้ย ซึ่งมีสาเหตุมาจากพฤติกรรมการบริโภคอาหาร เพื่อแก้ไขปัญหา โรงเรียนจึงดำเนินโครงการสร้างความเท่าเทียมด้านโภชนาการ โดยสนับสนุนอาหารกลางวันเพิ่มคุณค่า คัดกรอง ติดตามน้ำหนัก ส่วนสูง และให้ความรู้ผู้ปกครอง โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อลดปัญหาทุพโภชนาการของนักเรียนให้เป็นไปตามเกณฑ์สาธารณสุข ส่งเสริมการจัดอาหารเช้าหรืออาหารว่างที่เหมาะสมสำหรับเด็กกลุ่มเสี่ยง และสร้างความรู้ด้านโภชนาการเพื่อปรับพฤติกรรมการกินให้นักเรียนทุกคนเติบโตแข็งแรงและสมวัย โครงการนี้มี 2 เป้าหมายสำคัญ ด้านปริมาณให้นักเรียนทุกคนได้รับอาหารครบ 5 หมู่เต็มร้อย และลดนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการลงไม่น้อยกว่าร้อยละ 95 ด้านคุณภาพมุ่งให้นักเรียนมีความรู้โภชนาการ เลือกอาหารปลอดภัย และปรับพฤติกรรมสุขภาพเพื่อเติบโตแข็งแรงสมวัย ขั้นตอนการดำเนินงานตามกระบวนการ PDCA ขั้นวางแผน วิเคราะห์ปัญหาและความต้องการจากข้อมูล DMC และฐานข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ตรวจสอบน้ำหนัก ส่วนสูง คัดกรองเด็กที่มีภาวะผอมและเตี้ย แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ศึกษาแนวทางแก้ไขและกำหนดมาตรการ พร้อมคัดเลือกนักเรียนกลุ่มสำคัญ เพื่อเตรียมขอรับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนอาหารกลางวัน ขั้นลงมือปฏิบัติ โรงเรียนจัดทำโครงการเพื่อรับงบประมาณสนับสนุน จัดเตรียมอาหารกลางวันที่มีคุณค่าครบ 5 หมู่ เก็บข้อมูลภาวะโภชนาการก่อนดำเนินงาน พร้อมจัดหาเมนูอาหารเช้าและอาหารว่างเสริมพิเศษ บันทึกข้อมูลทุกขั้นตอนลงในระบบ School Lunch System เพื่อความถูกต้องและตรวจสอบได้ ขั้นตรวจสอบ คณะกรรมการดำเนินงาน ติดตามผลการเจริญเติบโตของนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการอย่างต่อเนื่อง ทุก 45 และ 90 วัน เปรียบเทียบข้อมูลน้ำหนักและส่วนสูงก่อนและหลังดำเนินงาน เพื่อประเมินความเปลี่ยนแปลงของเด็กกลุ่มเสี่ยง และสรุปผลในรายงานความก้าวหน้า สุดท้ายคือ ปรับปรุงและพัฒนา โรงเรียนประเมินผลการดำเนินงานทั้งหมด สรุปบทเรียน จุดเด่น และสิ่งที่ต้องพัฒนา พร้อมจัดทำรายงานผลในระบบ SLS เพื่อส่งต่อสำนักงานเขตพื้นที่ และใช้เป็นแนวทางปรับปรุงเมนูอาหาร การคัดกรอง และการติดตามในปีถัดไป เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับโภชนาการที่เพียงพอ เติบโตแข็งแรง และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ผลการคัดกรองและกลุ่มเป้าหมายนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการเตี้ยผอม โรงเรียน Samakkhi Ratbamrung ปีการศึกษา 2567 เด็กทั้ง 13 คนนี้ได้รับการคัดเลือกเพื่อเข้ารับการสนับสนุนตามโครงการสร้างความเท่าเทียมด้านโภชนาการ เพื่อให้ได้รับอาหารครบ 5 หมู่และติดตามสุขภาพอย่างต่อเนื่อง จนสามารถพัฒนาการเจริญเติบโตได้ตามเกณฑ์มาตรฐาน โครงการนี้มุ่งหวังให้เกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจน คือให้นักเรียนที่ได้รับทุนทุกคนได้ทานอาหารคุณภาพครบ 5 หมู่เพียงพอ ลดจำนวนเด็กที่มีภาวะทุพโภชนาการลงอย่างต่อเนื่อง และสร้างความรู้เรื่องโภชนาการให้นักเรียนเข้าใจการเลือกอาหารที่ปลอดภัย พร้อมปรับพฤติกรรมสุขภาพให้ถูกต้องเพื่อการเติบโตที่แข็งแรงสมวัย โรงเรียน Samakkhi Ratbamrung มุ่งมั่นดูแลนักเรียนทุกคนอย่างเท่าเทียม ผ่านโครงการสร้างความเท่าเทียมด้านโภชนาการ เพื่อให้เด็กๆ ได้รับอาหารครบถ้วน เติบโตแข็งแรง และมีคุณภาพชีวิตที่ดี